โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเล่น Humankind นะครับผม โดยที่เราจะเริ่มสอนไปทีละยุคนะครับ โดยที่ในยุคแรกที่เราเริ่มเกมมานะครับ มันก็จะเป็นยุคNeolithic นะครับ ก็คือเป็นยุค ล่าสัตว์หาของป่านั่นเองครับ เป็นยุคของชนเผ่านะ ซึ่งเป้าหมายในยุคนี้นะครับ จะมีการที่เราจะต้องเก็บ food นะครับ เก็บอาหารเพื่อให้ชนเผ่าของเรามีประชากรมากขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บเขาเรียกว่าเหมือนเป็น ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า inspiration หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเก็บ curiosity นะ เก็บปุ๊บจะได้ค่าวิทย์ ค่า influence อะไรอย่างนี้นะครับผมเอาไว้ใช้ในยุคถัดไปนะฮะ แล้วก็ค่า influence เนี่ยเราสามารถขยาย territory นะ สามารถขยายเขตแดนของเราได้นั่นเองนะครับผม มา โดยที่เวลาเริ่มเกมมาครับ เราก็จะมี unit ของเราเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นชนเผ่านะ ซึ่ง อย่างที่บอกไปครับ เก็บอาหารนะครับ เก็บ ความรู้นะครับ เก็บพวกเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกอะไร curiosity นะครับ discovery เนาะ แล้วก็ล่าสัตว์อะไรเงี้ยเนาะ แล้วเราก็พอทำไปสักพักหนึ่งครับ ได้ดาวมา เราก็จะสามารถเลือก ชาติได้นะครับ ว่าชาติต่อไปเนี่ยเราจะเล่นเป็นอะไรนะครับ เกมนี้มันก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ยุคนั่นเองนะครับ เนาะ ก็ถ้าหากว่าเราขยายประชากรได้ครบ 5 คนนะ หรือว่าเก็บความรู้ได้ครบ 10 ครั้งนะครับ หรือว่าล่าสัตว์ได้ครบ 5 ตัวเนี่ย เราก็จะสามารถ เลือกที่จะไปยังยุคถัดไปได้นั่นเองครับผม โดยที่เริ่มเกมมาครับ ก็ เนี่ยเราก็ไม่มีอะไรมากก็ค่อยๆเดินไปทีละช่องนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเปิดแมปด้วยนะ ซึ่งเวลาเดินนะครับ แต่ละช่องเนี่ยก็จะใช้ค่า movement point แตกต่างกันนะ unit ของเราเนี่ยก็มี 4 movement point นะครับ เริ่มเกมมาครับ อันนี้ผมก็เก็บ curiosity ไปละ 2 นะครับ แล้วก็ end turn by ทีนี้มันมีอาหารเกิดมาครับ ก็มาเก็บ
This way.
เลย เวลาเราเดินนะครับ ถ้าหากว่าเดินเข้าช่องแม่น้ำเนี่ย มันจะเป็นการจบ turn ทันทีนะครับ ซึ่งผมก็จะพยายามหลีกเลี่ยงช่องที่เป็น แม่น้ำนั่นเองนะ ก็จะค่อยๆเดินไปครับ
What's over there?
นี่
This way.
ไปเรื่อยๆครับ ก็ไปเรื่อยๆเลยจริงๆ ไม่มีอะไรครับ ยุคนี้ แต่ว่าเดี๋ยว นี่มีอาหารให้เก็บแล้ว แต่ว่าจะเป็น turn หน้าเนาะโอเค สุดท้ายก็คงจะต้องข้ามแม่น้ำอยู่ดีนะครับ อ๋อจริงด้วย จริงเราดูได้นะว่าเราอยู่แถวไหนนะครับ ตั้งตอนนี้ก็คือเราอยู่บนสุดนะครับ นี้ มี ให้มันก็มี narrative event ให้เลือกนะครับ ส่วนใหญ่ก็ให้เลือกอันที่มันจะได้แบบว่า เป็นระยะยาวๆเนาะดูดีๆเนาะ บวก2 food on city or outpost อย่างนี้นะ นี้ เราต้องข้ามแม่น้ำแล้วแหละ
What's over there?
ไปเลยครับ สังเกตว่าต่อให้ movement เราเหลือเยอะนะครับ แต่เวลาข้ามแม่น้ำเนี่ยก็จะเสีย movement point ไปแทบทั้งหมดเลย อ๋อ แล้วก็ตอนนี้เราสามารถสร้าง outpost ได้แล้ว
This way.
outpost เนี่ยก็จะคล้ายๆการสร้างเมืองครับ เดินไปก่อน
We move.
มีอาหารให้เก็บพอดี ชึบ โอเค มีประชากรมาแล้ว2คนนะครับทีนี้ ตรงนี้ผมก็จะสร้างเลยนะ เวลาสร้าง outpost เนี่ย มันก็จะบอกว่าตั้งตรงไหนแล้วได้ค่ายิวเยอะที่สุดนะครับ ก็แนะนำให้เป็น balance นะ ก็คือบวก10บวก10ขึ้นไปนะครับ บวก10 food บวก10เฟือง ขึ้นไปนะ ไอ้ค่า influence เนี่ยมาได้เท่ากันหมดแหละ โอเค หรือจะดูเป็น resource ก็ได้ แต่ว่าช่วงแรกๆเราจะยังไม่ค่อยเห็น resource นะ จะเห็นได้ resource บางอย่างเท่านั้นนะครับ โอเค นี่แหละ ตรงนี้แหละ ไป กดสร้างไป 2 turn ก็สร้างเสร็จครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเอา unit ของเรามาเฝ้าไว้นะ อ่ะ เวลาเราหาอาหารเนี่ย คือเห็นไหมมันจะมี food บอก มี 10/20 food อะไรอย่างงี้ แปลว่า ไอชาติเนี่ย ถ้าเราได้อีก 10 food เนี่ย ก็จะสามารถเพิ่มประชากรชนเผ่าได้อีกตัวหนึ่งนั่นเอง ซึ่งชนเผ่าเนี่ยเราสามารถให้เขาแยกกันได้นะ นี่เดินออกมาได้
We move.
ซึ่งคนที่แยกออกมาเนี่ยจะไม่ได้พกอาหารออกมาด้วยนะครับ
This way.
ไอ้คนที่ เฮ้ย เจอช้างแมมมอสว่ะ
We move.
ทีนี้ผม ล่าช้างดีกว่า แต่ว่าถ้าว่าเอามารวมกันอีกอ่ะมันก็จะเก็บอาหารมาด้วยกันอีกเนาะ ซึ่งมันต้องใช้ 20 อาหารในการเพิ่มประชากรนะครับ โอ้ มี Curiosity มาให้เก็บ แต่ว่าตอนนี้เราจะล่าช้างนะ ชึบ เก็บด้วยได้ ล่าช้างไปด้วยก็ได้ เดินมา movement หมดแล้วนะครับ แต่ว่าสามารถโจมตีได้ถ้าอยู่ติดกันงี้ ก็คลิกขวาเลยนะครับ เวลาล่าช้างแมมมอสแนะนำให้มี unit 2 ตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็เกมนี้นะ ชัยภูมิมีผลนะครับ คือถ้าหากว่าอยู่บนที่สูงได้ก็ดี นะครับ แล้วก็อย่าอยู่ในแม่น้ำเนาะ เวลาโจมตีจากในแม่น้ำเนี่ย เราจะเสียค่าพลังต่อสู้นะ เห็นป่ะ อย่างช้างแมมมอสตัวนี้นะครับ ดูนะ มันยืนอยู่บนแม่น้ำนะครับ แล้วก็เป็นระดับ คือโบนัสของสัตว์เนี่ย สัตว์มันจะไม่ได้โบนัสที่สูงนะ จริงๆตรงนั้นนะเป็น high ground นะ แต่ว่าสัตว์ในยุคนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ที่สูงนะครับ เราก็ลุมไปเลยครับ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ก็พยายามเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับ ตัวไหนใกล้ตุยก็ defend ไว้นะครับ ไม่งั้น unit เราตายไปเลยนะครับ นี่ เรียบร้อย ได้อาหารมา 20 นะครับ สังเกตว่าประชากรก็จะเพิ่มมาอีกเผ่าหนึ่งแล้วนะครับ Turn ต่อไปเราก็จะสามารถแยกกันได้ เฮ้ย อันนี้คือ New Refugee เราสามารถเอาออกไปได้ก่อน แยกกันออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยรับ Narrative Event ชึบนี่ได้มาแล้ว ตอนนี้เราจะมี คือใน turn ที่เท่าไหร่นะ turn ที่ 9 มั้ง มันจะได้ ชนเผ่าฟรีมาอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ เราก็สามารถแยกกันได้เลยครับทีนี้ claim territory เพิ่มก็ได้เนี่ย ช่องนี้มันไม่ค่อยดีนะ แต่ว่า resource เยอะนะครับตรงนี้น่าสนใจ ซึ่ง resource ที่เราต้องใช้ในการสร้าง unit พิเศษนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทองแดงอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นม้าเนาะ ตอนนี้ไม่เห็นม้านะ แต่จริงๆถามว่าจำเป็นต้องมีไหม ไม่ต้องนะครับ แต่ถ้ามีก็ดีครับ ก็คือเวลาเราจะเลือกว่าจะตั้งถิ่นฐานตรงไหนเนี่ย ก็ให้ดูพวกค่า food ค่าอะไรเงี้ยเป็นหลักแหละ เนาะ แล้วก็ถ้าให้ดีเนี่ยมันควรจะอยู่ติดกันนะครับ กับช่องเราเนี่ยควรจะอยู่ติดกันนั่นเอง อันนี้เราก็แยกไปครับ นี่ แกงนี้เจออาหารอีกแล้ว เจอช่องดีๆแล้วด้วยนะ โอเค วิเจอศัตรู อันนี้ก็จะเป็นการ เราสามารถเก็บยุคได้แล้วนะ เวลาเลือกนะครับ คือเกมนี้จะบอกมันจะมี narrative event บางอย่างที่ให้เลือกระหว่างเงินกับอาหารนะครับ ให้เลือกเป็นอาหารนะครับ เงิน เกมนี้เงินเนี่ยเป็นของที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ มันต้องใช้เยอะมากๆครับ ของมันแพงมากนะทำให้แบบ การจะเก็บเงินมาเพื่อใช้งานจริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลนั่นเองนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราสามารถข้ามไปยุคถัดไปได้แล้วนะ เพราะว่า เราเก็บ Growth Star ได้ครบ 5 แล้วนั่นเองครับ นี่ มีประชากร 5 คนนะครับ แต่ว่าอย่างตอนเนี้ยเราจะสามารถไป Knowledge Star เพิ่มก็ได้ ถ้าหากว่า เราไม่จำเป็นต้องรีบเลือกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบเลือกอารยธรรมก็ได้ เลือกทีหลังก็ได้ แต่ว่า เลือกก่อนได้ก่อนนะครับ คือถ้า choose now ตอนนี้เห็นปะมันมีคนเลือกไปแล้วนะครับบางอารยธรรม โอ้ อียิปต์เลือกโดนเลือกไปแล้วเนี่ย แปลว่าบอทมันไปก่อนเราหมดแล้วนะครับ เราก็จะสามารถ เลือกได้แค่บางอย่างเท่านั้นนะ อันที่ยังเหลือๆอยู่นะครับ ซึ่งผม มาถึงตรงนี้ผมก็จะเล่าเลยเนาะว่า ทำไหนที่มันน่าเล่นนะครับ คือในความรู้สึกของผมนะ tier 1เลย tier SS เลยคืออียิปต์นะครับ อียิปต์เนี่ยเก่งมากครับ เพราะว่าเพิ่มค่า production นะครับ สร้าง district ได้ถูกลงนะครับ ซึ่งแรกๆเนี่ยเราสร้าง district เยอะมากนะครับ แล้วก็ unique building เนี่ยก็สร้าง production ได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ควรเล่นนะ ที่น่าเล่นนะ ก็นี่แหละ Mycenaean เนี่ยแหละครับ ก็ สร้าง unit ได้ถูกนะครับ เป็นสายสงครามโดยแท้นะครับ แล้วก็ ใช่ใช่จะบอกว่าไอ้พวกค่าพวกเนี้ย มันจะมี บรรทัดแรกเนี่ย มันจะเป็น trait ที่จะถูกส่งต่อไปทุกยุคนะครับ ต่อให้เราจะเลือกสมมติยุคแรกเราเลือกเป็นอียิปต์ยุคถัดไปเราเลือกเป็น โรมันอะไรอย่างเงี้ย โรมันเนี่ยก็จะยังได้ buff ของอียิปต์ในบรรทัดแรกอยู่นะครับ แต่ว่า unique ไอ้พวกเนี้ย unique unit ก็ยังอยู่ แต่ว่า unique building จะไม่อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่า ไปเป็นยุคโรมันเนี่ย เราไม่สามารถสร้างพีระมิดเพิ่มได้แล้ว เนาะแต่ว่า ไอ้สองอันเนี้ยจะยังตามเราไปด้วยนะครับ อียิปต์เก่งนะ อียิปต์ถือว่าเป็นตัว safe safe นะครับ เพิ่มค่า production นะ เราก็สร้างอย่างอื่นได้เรื่อยๆนะครับ Babylonian เนี่ย ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเล่นยากนะครับ มันบวกค่าวิทย์อะไรอย่างงี้มันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ยากอยู่นะครับ ซาวเนี่ยก็ใช้ได้ครับ ทำให้เราขยายเมืองได้ง่ายครับ เพราะว่า มีค่า stability นะแล้วก็มี unique building ที่เพิ่มค่าวิทย์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น mod นะครับ ผมไม่พูดถึงเลย อันนี้กากนะครับ อย่าไปเล่น <laughs> อย่างที่บอกครับ บวกโกเนี่ยมันไม่ดีนะครับ บวกโกมีผลน้อยครับ Nubian เนี่ยก็เหมือนกันครับ แต่ว่ายังดีหน่อยที่ unique building เนี่ยจะเป็นสาย production นั่นเองนะครับ Hittite นี่ก็ใช้ได้ครับ เป็นสายสงครามเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเก่งตอนที่ เราเริ่มยึดเมืองคนอื่นได้นั่นเองครับ คือถ้าเล่นฮิตตี้นะ ต้องรีบปั๊มทหารให้ไวนะครับ ไม่งั้นจะไม่ได้ buff อะไรเลยนะ ส่วนอันนี้ฮาราเปียนครับ ใช้ได้ครับ เพิ่มอาหารนะ เก่งเหมือนกันฮาราเปียนเก่งเหมือนกัน แต่ว่า Unique Building ค่อนข้างอ่อนนะครับ แต่ว่า เกมไวครับ ได้ผลเร็วคือ scout ของเราครับ เปลี่ยนเป็น runner ทันทีครับ ก็ได้ Combat Strength เพิ่มมา1นะครับ อันนี้ mod เหมือนกันนะ Assyrian อันนี้พูดไปยัง อันนี้ก็เก่งครับ Assyrian เนี่ยก็ เป็นสายทหารเหมือนกันนะ ก็ทำให้ unit ของเราวิ่งเร็วนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรครับ ซึ่ง แนะนำที่สุดเลยคืออียิปต์นะครับ Mycenaean นี่พูดไปแล้วนะ Olmec นี่ยังไม่ได้พูดนะ Olmec นี่ก็ใช้ได้ครับ เป็นสาย Influence นะ เพิ่มค่า Influence Influence เนี่ยจำเป็นมากนะ ใช้ในการขยายเขตแดน ใช้ในการเชื่อมเมืองเชื่อมแผนที่เข้าด้วยกันในการเปลี่ยนจาก Outpost เป็น City นะ ซึ่ง ส่วนตัวผมในรอบนี้ผมจะเล่นเป็น ลองเล่นเป็น ใครดีนะเดี๋ยวใครบ้างเหลือฮิตตี้นะ <laughs> ก็ลองเล่นเป็นฮิตตี้ดูแล้วกัน โอเคครับ confirm ไป unit ของเราก็ตามนี้ครับ จริงตอนนี้ claim territory ได้แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูฮิตตี้ดิ เมื่อกี้เราเลือกไปยัง ดูไม่ได้ใช่ไหม ฮิตตี้ ต้องใช้ copper แต่ว่าพวกดินแดนพวกนี้เดี๋ยวเราค่อย เอาเพิ่มก็ได้ไง ไม่จำเป็นต้อง เอาในตอนนี้นะครับ จริงถ้าใช้ copper เนี่ย แต่ว่าช่องเนี้ย resource เยอะ แต่ว่า อาหารน้อยมาก โอเคครับก็ end turn พอกด end turn ไปเนี่ย มันก็จะข้ามยุคถัดไปมี cutscene ให้ดูนะ
Ah, the challenges of a young civilization. It's hard keeping up with the neighbors when they have the wheel and you don't. Humankind learns quickly that everyone
นี่ผมก็ข้ามไปนะ มันก็จะข้ามยุคมาแล้วนะครับ ทีนี้ ในยุคนี้นะ มันก็จะมี โกให้เราทำนะครับ นี่ ก็คือโทษที มี การเก็บดาวนะครับ ให้ครบ 7 ดาวมั้ง7หรือ 21 ไม่รู้ 7เนี่ย 7 ดาว นะแล้วก็จะสามารถเลือกชาติต่อไปได้ เหมือนเดิมนะก็คือจะเปลี่ยนจาก ยุคล่าสัตว์หาของป่านะ มาเป็นยุค โบราณนะ แล้วก็ ไปยุคอื่นๆเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องเก็บดาวให้ครบ 7 ดาวนะสำหรับ ในยุคถัดมานะครับ ดาวก็จะเป็น จะมีดาวประจำชาตินะก็คือ อย่างอันนี้ก็คือเป็นสายทหารใช่ไหมก็ ฆ่า unit ศัตรู6ตัวนะครับ อันนี้ ขยายดินแดน2ดินแดน นะ อันนี้ เก็บค่า influence ได้ครบ600อันนี้สร้างช่องสร้าง district ครบ6ช่องอันนี้คือเพิ่มประชากรครบ12คนอันนี้เก็บเงินครบ500อันนี้พัฒนาเทคโนโลยี4เทคโนโลยีนะครับไม่จำเป็นต้องเก็บทุกอันนะครับแต่ว่า เห็นว่ามันจะมี เนี่ยให้เก็บให้ได้7ดาวนะรวมกันแล้วได้7ดาวเนี่ยก็สามารถข้ามไปยุคถัดไปได้แล้วนะครับ โอเค จริงๆในยุคที่แล้วเนี่ยควรจะให้เห็นด้วยว่ามันจะมีช่องที่เป็น sanctuary นะก็คือเป็นรังของสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
Follow me.
ช่องพวกนั้นนะมันจะมีสัตว์ป่าโผล่มาเรื่อยๆเลยบางทีก็สามารถฟาร์มตรงนั้นได้นะครับ หรือจะปล้นก็ได้ ทีนี้ผมจะแยกกลุ่มไปเวลาแยกกลุ่มครับก็เลือก unit ตัวที่จะแยกนะแล้วกด transfer นะครับ แล้วกดไปอย่างงี้หุ้ยเจอศัตรูนะครับ เจอชาติอื่นๆนะครับ ซึ่งเจอชาติอื่นๆงี้ก็ควรจะเอา unit ของเรา ไปลุมนะครับก็เอาตัวที่ไม่ได้มีอะไรเนี่ยก็ แยกไปครับ เจอแมมมอสอีกแล้ว แต่ว่าในยุคนี้เนี่ยเวลาเราฆ่าสัตว์ได้เนี่ยเราจะไม่ได้อาหารไม่ได้ประชากรเพิ่มนะ ทีนี้ผมจะสู้กับคนอื่นนะครับส่วนใหญ่มันก็จะหนีนะครับถ้าพลังเราเยอะกว่านะถ้าเป็น2ต่อ1เนี่ยมันจะหนีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ตอนนี้เมืองของเรามันยังสร้างอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ายังเป็นแค่ outpost อยู่นะ outpost ก็คือเวลาเราเอา unit ของเราเนี่ยไปกด claim territory เนี่ยมันตรงจุดนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น outpost นะ นี่สมมติกดตรงนี้ไปเลยนะ ตรงเนี้ยก็เป็นการสร้าง outpost นะครับ ส่วน อันนี้ก็เป็น outpost เหมือนกันแต่ว่าทีนี้เมืองแรกเนี่ยมันจะ evolve เป็น city ได้ กด evolve outpost to city อันนี้คือมันก็จะกลายเป็น city แหละถ้าเราซูมเอาออกมาเนี่ยคุณจะเห็นว่า outpost มันจะเป็นแบบขีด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 อย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเป็น city เนี่ยมันจะเป็นสีทึบนะครับ city ก็คือเราสามารถสร้างสิ่งต่างๆได้นะครับ โดยที่เกมนี้สิ่งต่างๆจะมีจริงๆจะมี share project อีกอันหนึ่งเนาะ แล้วก็หลักๆเลยเนี่ยจะมี district นะ district ก็คือเป็นช่องนะครับ เป็นช่องอย่างนี้นะเพิ่มค่า production อะไรอย่างนี้นะแล้วก็ infrastructure เหมือนจะเป็นสิ่งที่ สร้างไว้ในเมืองนะแล้วมันจะส่งผลต่อทุกๆ district ของเรานะครับ แล้วก็มี public ceremony นะอันนี้คือเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น buff ชั่วคราวนะครับ ซึ่งไม่แนะนำให้สร้างนะ แล้วก็มี unit unit นะครับ unit ก็คือ unit นะครับ เป็นทหารเป็นอะไรอย่างงี้นะ ซึ่ง เกมนี้เวลาสร้าง unit เนี่ย มันจะเสียประชากรด้วยนะ ตอนนี้อย่างเมืองเราเนี่ยมีประชากร 1 คนนะครับผม ซึ่งถ้าสร้าง unit เนี่ยประชากรก็ หมดเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมก็จะบอกว่าใช้เวลากี่ turn นะครับ สร้างแล้วได้อะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งเวลาเราสร้าง district เนี่ยมันจะเสียค่าความมั่นคงไปด้วย ประมาณว่ายิ่งเมืองของเราขยายใหญ่เนี่ยการดูแลรักษาก็ง่ายก็ยากขึ้นนั่นเองนะ เนี่ยค่าความมั่นคงนะครับ ซึ่ง ควรจะเกินเท่าไหร่นะ50มั้ง ต้องควรจะเกิน50ไว้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นค่าอาหารนะ ซึ่งประชากรเนี่ยเราสามารถโยกได้นะครับ โยกได้ว่าเราอยากจะให้สร้างเร็วๆก็โยกมาไว้ industry อยากจะให้เติบโตเร็วก็โยกมาไว้ที่ food อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่เราควรสร้างครับ ผมแนะนำให้เป็น Pottery Workshop นะครับ นะเพื่อเพิ่มค่า influence นะ จะได้ ขยายอาณาเขตได้มากขึ้นก่อนนั่นเองครับผม นะประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆ คลิปนี้เน้นที่ยุคโบราณเนาะยุคที่ยุคล่าสัตว์หาของป่านะครับ ดังนั้น ผมจะปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าว่าใครอยากให้สอนต่อก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับสำหรับเกมนี้ เกม Humankind ก็เป็นเกมที่สนุกมากเหมือนกันนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งมี gameplay ที่แตกต่างจาก Civilization แต่ก็ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ